อ่ะก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว Mobile Legends นะครับ อยู่กับผม NRG Gaming TV นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟทดสอบนะครับ ได้ข่าวว่ามีฮีโร่ใหม่มานะครับ เราก็ ไปดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับฮีโร่ชงนะครับ
天下の人に背くとも天下の人に背かせはしない。
การเปิดตัวก็นึกว่าเป็นไคโดนะครับ <laughs> ก็เป็นฮีโร่ที่มี 5 skill นะครับ รวม skill ติดตัวนะครับ งั้นเรามาดู skill ติดตัวกันก่อนเลยนะครับ
ซึ่งจะทำให้เป้าหมายได้รับขากลืน ซึ่งจะทำให้เป้าหมายได้รับขากลืนกินทุกครั้งที่เขาสร้างความเสียหายเมื่อช่ากลืนกินถึง 60 แต่ระเบิดออกสร้าง 50+65% โจมตีกายภาพเพิ่มเติมของพลังชีวิตศัตรูที่สูญเสียความเสียหายเวททุกๆ 0.8 วินาทีจนกระทั่งใช้ชากลืนกินหมดเอฟเฟกต์นี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆ 0 วินาทีชงได้รับ 25% ความเร็วในการเคลื่อนที่และ 25% สกิลดูดเลือดในช่วงชาประทุเขาสามารถเพิ่มระยะของชาประทุได้โดยการโจมตีเป้าหมายหากศัตรูที่โดนชากลืนกิน ตายทรงจะดูดขากลืนกินทั้งหมดและฟื้นฟู 25% ของพลังชีวิตสูงสุดสำหรับแต่ละครั้งที่เขาดูดซับขากลืนกิน
ก็มีผู้ช่วยช่วยเราอ่านแล้วนะครับ แล้ว เข้าใจไหมครับ <laughs> พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ขากลืนแล้วก็ชักกลืนคืออะไรไม่รู้ครับ ก็ให้ผู้ช่วยอ่านไปก่อนนะครับ มา skill ที่2ครับ โอ้ย skill 1ครับ
ธงผสานพลังเข้าสู่เสื้อคลุมของเขาและเปลี่ยนเป็นอาวุธหลังจากระยะสั้นๆ เสื้อคลุมจะเริ่มโจมตีศัตรูใกล้เคียงสร้าง 400 บวก 250% โจมตีกายภาพเพิ่มเติมความเสียหายตามภาพด้วยขอบที่คมเฉียบสัตว์ถูกจับไกลเข้าสู่ศูนย์กลางพื้นที่ของเสื้อคน โดยรับ 40% ของความเสียหายและจะไม่ได้รับผลกระทบโดยชา
skill 1นะครับ ไคโด ชงนะครับ จะใช้ ผ้าคลุมของเขากลายเป็นอาวุธนะครับ ก็จะกลายเป็นอาวุธรอบตัวนะครับ มันจะปั่นเลยนะครับ ใช่ครับปั่นเลยนะครับ มา skill ที่3นะครับ เอ้ยไม่ใช่ skill ที่2นะครับ
ธงปลดปล่อยจิตวิญญาณมังกรสร้าง 150+100% โจมตีกายภาพเพิ่มเติม ความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูทั้งหมดด้านหน้าและทำให้สัตว์เคลื่อนที่ช้าลงเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเวส 1 วินาที ซึ่งสามารถลากศัตรูที่โดนโจมตีโดยจิตวิญญาณมังกรเข้าสู่ตัวเขาผ่านการเคลื่อนที่ของเขาหลัง จากการติดต่อกับทรงศัตรูจะรับความเสียหายเพิ่มเติม 120+80% โจมตีกายภาพเพิ่มเติม ความเสียหายกายภาพและถูกทำให้มึนงงเป็นเวลา 0.4 วินาทีและผลักศัตรูกลับไปเล็กน้อย
skill นี้ก็คือเขาจะปล่อย มังกรนะครับ ไป ดึงฮีโร่นะครับ ดึงกลับ แล้วก็ถ้าเรา เดินเข้าไปหานะครับ แล้วก็ชงจะ ผลัดศัตรูอีกหนึ่งครั้งนะครับ มาดู skill ที่3นะครับ
ซึ่งพุ่งไปยังทิศทางด้านหน้าและทุบพื้นดินด้วยความแข็งแรงเมื่อเขาลงสู่พื้นดินหลังจากระยะเวลาหนึ่งศัตรูที ไม้เอกถูกจับในพื้นที่เอฟเฟกต์จะถูกผลักไปกลางอากาศเป็นเวลา 180+90 กโจมตีกายภาพเพิ่มเติม วินาทีและรับหนึ่งความเสียหายกายภาพ
skill นี้ก็ จะกระโดดเข้าไปข้างหน้านะครับ แล้วจะมีวง สีม่วงนะครับ แล้วในวงก็ ถ้ามีศัตรูอยู่ครับ skill นี้ก็ จะผลัดให้ฮีโร่โดดขึ้นนะครับ มาดู skill ที่4นะครับ skill ที่4ก็ ไม่ใช้ผู้ช่วยบอกละ ตัวนี้พี่เข้าใจนะครับ <laughs> ก็เข้าใจแบบ คร่าวๆนะครับ skill ที่4เขาก็จะกลายเป็นมังกรนะครับ ก็เป็นระยะเวลา น่าจะ5วิมั่ง นะครับ หลังจากนั้นก็ เขาก็ จะกลายเป็น มนุษย์มังกรนะครับ ร่างเขาก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะครับ skill ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไปเราก็ไปรีวิว skill ดูนะครับ เป็นยังไงจะสวยมากแค่ไหนนะครับ ไป
Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดฝึกซ้อมนะครับ
まさか
เราก็มาดูว่า skill
同門の人と敵対することに。
จะเป็นยังไงนะครับ ก็หลายๆคนก็คงจะ เคยเห็นแล้วแหละนะครับ เพราะว่า ช่องอื่นก็
世界中を敵に回しても
หลายๆช่องก็ทำแล้วครับ
絶対に妥協しない。
ก็รีวิวให้ดูแล้วครับ
苦難は俺を強くする。お前たちの危機は俺じゃない。お前たち自身だ。全てをなぎ払おう。
ก็เขาจะใช้
世界中を敵に回しても
ผ้าคลุมของเขานะครับ ในการ
絶対に妥協しない。
ก็เหมือน คล้ายๆเขาฟาดนะครับ นี่ครับ
全てをなぎ払おう。
skill 2ก็ จะปล่อยมังกรไป ดึงเขามานะครับ
力なき者が正義を語るなど
ถ้าตอนดึงเราถอยหลังมันก็จะดึงถอยหลังนะครับ
笑わせる。
นี่ครับ ถ้าดึงก็ เราไปหาเขาก็ เราก็จะผลัดเขาอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ อ้าว เมื่อกี้ไม่ทันนะครับ ผลัดออกไปนะครับ
力なき者が正義を語るなど
skill 3ก็ พุ่งไปข้างหน้าใช่ไหม
笑わせる。
นี่ครับ ศัตรูก็จะกระโดดขึ้นนะครับ
苦難は俺を強くする。
You have slain an enemy!
มาดู skill ที่ 4 นะครับ เขาบอกว่าจะกลายเป็นมังกรนะครับ นี่ครับ หลังจากแปลงร่างเสร็จนะครับ ก็จะลงมาเป็นกลายเป็นมนุษย์มังกรนะครับ ดูนี่ครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ skill ก็จะกว้างขึ้นนะครับ ตอนเราเป็นมังกรก็จะผลัดเขาด้วยนะครับ
同情は無駄なもの。生き残れる人だけが勝者。
ก็ skill ติดตัวนะครับ ตอนเขาโจมตีนะครับจะมี stack ขึ้นข้างๆนะครับ
絶対に妥協し
แล้วก็ถ้า stack มัน ขึ้นถึง 4 หรือว่า 5 มันก็ จะเพิ่มความเร็วให้เรานะครับ
生き残れる人だけが勝者だ。
แล้วก็ดูดเลือด ด้วยนะครับ
俺に休
โจมตีขึ้น 4-5 stack นะครับ ก็จะมีความเสียหายเล็กน้อยนะครับ ถ้าหาย1ขีดก็จะเพิ่ม ถ้าหาย1ขีดก็จะ ทำเสียหาย1ครั้งนะครับ ก็รวม5ครั้งเนาะ พี่ชอบตรงที่ ใช้ skill 1แล้วก็ skill 3ครับ นี่ครับ ใช้คู่กันได้ครับ
竜神、東の大地を支配できるのは竜族の秘境こそが東の大地。
ก็ใครชอบการรีวิว ในเซิร์ฟทดสอบนะครับ รีวิวฮีโร่เซิร์ฟทดสอบนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ
人生には良い結果と悪い結果が
พี่ก็จะ พยายามทำคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
生き残れる人だ。